อัปเดตผลงานแล้วก็ feedback ละคร
ครับผมก็ มาพร้อมกันสามเรื่องเลย ค่อยๆมาคือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่สัตว์เสือเนี่ย ถ่ายไปตั้งแต่สองปีที่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่เขาตัดต่อใช้เวลาตัดต่ออย่างละเอียดมาก Remember War of the Sun จำจนตายก็ถ่ายจบไปเมื่อปีที่แล้ว ก็ต่อคิวต่อจากสัตว์เสือในตามไทม์ไลน์ที่เขาวางไว้ของโมโน สงครามสมรสถ่ายปีที่แล้วคาบมาถึงเมื่อตอนต้นปี ปิดกล้องปุ๊บ on เลย สามเรื่องเลยทีเดียว <laughs> มามาพร้อมกัน จนจนทุกคนแบบ พอจะมาก็มานะ พอจะหายไปก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราไม่ได้รับพร้อมกันนะมันก็เรียงไปทีละเรื่อง แต่ว่าช่วง on air ดันมาอยู่แบบว่าคาบคาบเกี่ยวๆมาชนกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งหนักสุดตอนนี้น่าจะเป็น Remember กับสงครามสมรสเกี่ยวกับศาลทั้งคู่ แต่เรื่องหนึ่งเราเป็นโจทก์ใช่ไหมเป็นโจทก์เป็นจำเลย อีกเรื่องหนึ่งเราเป็นทนาย คนก็จะงงแล้วแถมพี่ต้นก็เล่นเล่นเป็นเป็นรุ่นใหญ่ที่แบบว่าทั้งสองเรื่องคนก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะงงว่าตกลงมันเรื่องอะไรดูอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าก็จะมีแฟนคลับทั้งทั้งของทั้งสองแพลตฟอร์มนะทั้งสองช่องทั้งช่องวันเองทั้งทั้งโมโนเอง ก็ก็ได้รับผลตอบรับที่ที่ดีครับ ก็คุณก็พูดถึงไปไหนตอนนี้ก็ลองเมธลองเมธตลอด อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ทศพลอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็ ก็แล้วแต่ character ว่าเขาเขาชอบ character เราในในไหน หรือว่าเขาได้ดูเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เห็นจะมี มีละครมีซีรีส์กับ
อ่าอ่ากับทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็เป็นรีเมคของของอ่า Oksan Love ก็ก็เป็น วายแต่ว่าเป็นแบบว่าเบาสมองอะไรอย่างเงี้ยมีความน่ารักน่ารักก็ ก็ดีฮะได้ฉีกไปอีก เพราะว่าเล่นอะไรหนักๆมาสักพักแล้ว อันนี้ก็ก็ก็ได้ฉีกแนวเนาะก็แบบว่าเห็นความน่ารักของบทของอะไรเงี้ยเราได้เห็นเห็นอ่า reference ที่เขาส่งมาให้ดูของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันน่ารักมากเราก็เลยแบบ เออในในฐานะของเราที่เป็นนักแสดงมันมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่คือมัน มันดีอ่ะมันมีอะไรที่ที่ที่เราไม่หยุดนิ่ง เรายังสามารถหาบทที่มัน challenge ตัวเองมามาได้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าไม่ยากสำหรับพี่คริสเลย
ไม่ได้ยากไม่ได้ยากเพราะจริงๆแล้วผมในในถ้าเกิดเป็นสายเหมือนกับเอ่อเอ่อที่รักหรือว่าหลงกับ เขาเรียกอะไรเอ่อเพศเดียวกันอ่ามันเราเคยเล่นไว้ตั้งนานอันนั้นก็ hardcore สุดแล้วก็ A Moment in June ซึ่งซึ่งนานมากแล้วอะไรเงี้ยซึ่งนั้นผมคิดว่าถ้าจะเล่นแนวนี้หรือว่าด้วย character แล้วมันมันอันนั้นมันเป็นหนัง art ซึ่งแค่ตัว character ของเขาเป็นเป็น เป็นเกย์ใช่ไหมแล้วก็มีแฟนเป็นเป็นผู้ชายเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นมันก็จะมีความเป็น dramatic มีอะไรซึ่งสำหรับเราถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็น mood and tone แบบนั้นน่ะเราเราคิดว่ามัน เก็บเอาไว้บนหิ้งตรงนั้นดีกว่าแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พออันเนี้ยพอมันกลับมาแล้วมันมาเป็นแบบว่าใน mood and tone ของ comedy ความน่ารักอะไรเงี้ย มันเราก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งของตัวนั้น ถ้าถามว่าในฐานะนักแสดงเอ๊ะเราไม่ติดเหรอที่เราเล่นกับอ่าพระพระนางผู้หญิงมาตลอดแล้วคราวนี้ต้องมาหลงรักผู้ชาย ไม่ติดนะก็ใช่มันมันโลกของโลกของของความรักแล้วก็ศิลปะการแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันสวยงามมันมันมัน diverse ได้หมดมันอยู่ที่ว่าเราเรา
นี่ครั้งแรกครั้งแรกไหมคะกับน้องเอิร์ธมิก
ทั้งคู่เลยแต่เอิร์ธมิกก็ทั้งคู่เลย
ได้เจอกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ฮะ
ถ่ายถ่าย pilot ได้เจอกันบ้างแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วน่ารักน่ารักมากน้องสองคนน่ารักมากใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวให้ฝาก
ครับก็เดี๋ยวจะเริ่มเปิดกล้องช่วงกลางปีนี้นะครับผมกับ Ossan's Love นะครับก็ขอให้ทุกคนติดตามกันก็หวังว่าน่าจะได้ดูกันภายใน ปลายปีนี้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตจากทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับแต่ว่าก็ฝากเอาไว้ด้วยกับอีกบทบาทหนึ่งนะครับผมที่อายุเท่านี้แล้วก็ยังมีมาให้เล่นนะครับก็ได้ท้าทายตัวเองแล้วก็ได้ฉีกฉีกฉีกจากเดิมๆที่คนไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นเลยละมั้งถ้าเกิดพวกสายละครคงคงจะไม่เคยเห็นเราเล่นอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยฮะก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นที่กำลังจะนะฮะได้เปิดกล้องกับน้องๆทั้งน้องเอิร์ธน้องมิกและนักแสดงคนอื่นๆครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณ